สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 26 มิถุนายน ถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ วันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน 2565 เวลา 15 นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน ได้รับเชิญจากสมาคมอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการทำงาน เป็นวิทยากรบรรยายการรับฟังและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากร หน่วยงาน หรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ พุทธศักราช 2565 โดยมีผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานเป็นวิทยากรร่วมบรรยายผ่านระบบออนไลน์ วันจันทร์ที่ 27 มิถุนายน 2565 นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มอบหมายให้คณะทำงานเฉพาะกิจตรวจสอบการเกิดอุบัติเหตุ อุบัติภัย หรือการประสบอันตรายจากการทำงานกรณีร้ายแรง โดยมีนางโสภาเกียรตินีรชา ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานเป็นหัวหน้าคณะ พร้อมด้วยนายสมพศ ฟางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายสมชายเอื้อจารุพร ผู้ตรวจราชการกรม นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์บริเวณสำเพ็ง ซึ่งเป็นของบริษัทราชวงศ์รุ่งเรืองจำกัด โดยคณะทำงานได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บณโรงพยาบาลหัวเฉียว จากนั้นเวลา 9:30 น.นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้นายอาริยวัฒน์นามศรีชาติ ผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานพิจารณารูปแบบการจัดทำแพลตฟอร์ม สร้างการรับรู้ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ครั้งที่ 2/2565 โดยที่ประชุมร่วมกันพิจารณาการออกแบบจัดทำสื่อและช่องทางการเข้าถึงข้อมูลให้มีความเหมาะสมกับแรงงานโยกย้ายถิ่นฐานในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของเว็บไซต์แพลตฟอร์มข้อมูล และการพัฒนาช่องทางการเผยแพร่สื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูล จากนั้นเวลา 14 นาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเป็นประธานการประชุมหารือพัฒนาระบบ e-Service เพื่อรองรับการขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยตามมาตรา 13 การประชุมดังกล่าวเป็นการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับการขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยตามมาตรา 13 ในการพัฒนาระบบ e-Service ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานให้สอดคล้องกับกฎกระทรวงฉบับใหม่ วันอังคารที่ 28 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงเกี่ยวกับกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากร หน่วยงาน หรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ พุทธศักราช 2565 โดยมีเจ้าหน้าที่กองความปลอดภัยแรงงาน พร้อมด้วยศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 1-12 และสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานเข้าร่วมประชุม ดำเนินการชี้แจงโดยวิทยากรจากกลุ่มงานมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันเกี่ยวกับกฎหมายฉบับดังกล่าว จากนั้นเวลา 9:30 น.นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณามาตรฐานนิติบุคคลที่ขออนุญาตเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ครั้งที่ 9/2565 ที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณานิติบุคคลที่ขออนุญาตเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประเภทต่างๆ รวมจำนวน 29 หน่วยงาน จากนั้นเวลา 13 นาฬิกา นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการจัดประชุมชี้แจง กฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากร หน่วยงาน หรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ พุทธศักราช 2565 โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานกล่าวรายงาน ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทั่วประเทศ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 เข้าร่วมประชุม การประชุมชี้แจงมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันเกี่ยวกับกฎกระทรวงฉบับดังกล่าว พร้อมทั้งแนวปฏิบัติตามกฎกระทรวงสำหรับนายจ้างสถานประกอบกิจการและผู้ที่เกี่ยวข้อง สามารถนำไปปฏิบัติได้ถูกต้องตามเจตนารมณ์ของกฎกระทรวง โดยวิทยากรจากกลุ่มงานมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานเป็นผู้ดำเนินการชี้แจง วันพุธที่ 29 มิถุนายน 2565 เวลา 13:30 น.นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ประจำปี 2565 ในพื้นที่อาคารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานส่วนแยกตลิ่งชัน ตามมาตรฐานที่กำหนดในกฎกระทรวงการป้องกันและระงับอัคคีภัย พุทธศักราช 2555 เพื่อให้ผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน มีองค์ความรู้เสริมสร้างทักษะประสบการณ์สำหรับเตรียมความพร้อมรองรับกรณีเกิดเหตุอัคคีภัย จากนั้นเวลา 14 นาฬิกา นายนิยม สอนแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะอำนวยการจัดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติครั้งที่ 34 ครั้งที่ 3/2565 โดยที่ประชุมได้รายงานความคืบหน้าของการจัดงานในภาพรวม และสำรวจพื้นที่การจัดงานเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติครั้งที่ 34 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี วันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสร้างการรับรู้ เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ภารกิจกองทุนความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานสำหรับนายจ้างในสถานประกอบกิจการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรุ่นที่ 1 และ 2 โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจของกองทุนความปลอดภัย ในการสนับสนุนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของทุกภาคส่วน ในการแก้ไขสภาพความไม่ปลอดภัย และได้ชี้แจงแนวทางการเขียนคำขอกู้ยืมเงินจากกองทุนความปลอดภัยได้อย่างถูกต้องตามระเบียบที่กำหนด โดยมีผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นวิทยากร จากนั้นเวลา 9:30 น.นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน ได้รับเชิญเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติครั้งที่ 34 โดยมีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และกล่าวปาฐกถาในหัวข้อ ร่วมสร้างวัฒนธรรมไทยเชิงป้องกันสู่ความปลอดภัย อาชีวอนามัยและความผาสุกที่ยั่งยืน และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นผู้กล่าวรายงาน หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดงาน นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน ได้เยี่ยมชมบูธกองความปลอดภัยแรงงาน กิจกรรมภายในบูธประกอบด้วยการนำเสนอวีดิทัศน์ ประชาสัมพันธ์ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ความปลอดภัยในการทำงานเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เน้นการให้ความรู้ในรูปแบบเสมือนจริง เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ในการตระหนักถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงาน พร้อมทั้งมอบเอกสารโปสเตอร์ด้านความปลอดภัยให้กับผู้เข้าเยี่ยมชมบูธ จากนั้นเวลา 12:30 น.ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้นายอัครพงษ์นวลอ่อน ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาองค์ความรู้และสารสนเทศความปลอดภัยในการทำงาน เข้าร่วมประชุมไตรภาคีระดับภูมิภาคอาเซียน เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับหุ้นส่วนทางสังคมครั้งที่ 12 จัดโดยประเทศบรูไนดารุสซาลาม เพื่อการส่งเสริมความร่วมมือในรูปแบบไตรภาคีร่วมกับสภาลูกจ้างในภาคบริการของอาเซียน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การปฏิบัติเพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐ องค์กรนายจ้าง และองค์กรลูกจ้างของประเทศสมาชิกอาเซียน จากนั้นเวลา 13:30 น.นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมชี้แจงในประเด็น เกี่ยวกับการส่งเสริมและการดำเนินการป้องกันโรคอันเนื่องจากการประกอบอาชีพของผู้ใช้แรงงาน ตามกฎหมายความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ต่อคณะอนุกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร ณ อาคารรัฐสภา ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยดีขึ้น ผู้ติดเชื้อรายใหม่มีจำนวนลดน้อยลง และยังมีการผ่อนปลนมาตรการต่างๆ แต่ทั้งนี้นะคะ เราก็ยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะ และทั้งหมดนี้คือการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารของกองความปลอดภัยแรงงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน